สวัสดีค่ะ ราศีเมถุนและลัคนาเมถุนสำหรับคลิปนี้นะคะ จะเป็นคลิปการทำนายดวงความรักให้กับคุณครึ่งเดือนหลังของเดือนตุลาคมค่ะ การอ่านไพ่จะแบ่งเป็น2ช่วง ช่วงแรกสำหรับคนมีคู่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน ช่วงหลังสำหรับคนโสดนะคะ สามารถดูได้ทั้งแบบราศีและก็ลัคนาราศีได้เลยค่ะ ราศีเมถุนคนมีคู่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน พลังงานตัวตนหลักของคุณก็คือ7คทาค่ะ คุณเป็นนักต่อสู้เป็นคนขยัน เป็นคนที่ไม่กลัวอุปสรรคและก็ความลำบากค่ะ ตอนนี้ถ้าคุณรู้สึกเหนื่อยท้อแท้ อย่าสิ้นหวังนะคะ อย่าหมดกำลังใจค่ะ ไปต่ออีกนิดเดียวคุณจะกำลังจะประสบความสำเร็จค่ะ ในสิ่งที่คุณอดทนต่อสู้แล้วก็เพียรพยายามมาตลอดนะคะ อีกนิดเดียวค่ะ รางวัลแห่งความสำเร็จคุ้มค่ากับการรอคอยจะรอคุณอยู่ตรงหน้าแล้วนะคะ เรื่องของความสัมพันธ์ค่ะ คุณเป็นคนรักใครรักจริง และตอนนี้คุณกำลังจะต่อสู้กับ อารมณ์ความรู้สึกของตัวเอง ต่อสู้กับอุปสรรคที่อยู่ข้างหน้าก็ได้นะคะ อุปสรรคก็คือ ระยะทาง เวลา ความไม่พร้อม อุปสรรคในเรื่องของ คู่แข่งขันที่เข้ามาแบบนี้ได้ด้วยค่ะ อดีตที่ผ่านมาของความสัมพันธ์ค่ะ เป็นความสัมพันธ์ที่ น่าจะมีการง้องอนกันนะคะ ด้วยบางเรื่องอะค่ะที่เราอาจจะอธิบายแล้ว แต่ว่าอีกฝ่ายหนึ่งไม่เข้าใจ ในเรื่องของสังคม เรื่องของหน้าที่การงานหรือคำมั่นสัญญาบางอย่างอะค่ะ เหมือนรู้แล้ว แต่อีกคนนึง ก็ไม่เข้าใจอะนะคะ เหมือนปิดใจที่จะรับรู้รับฟังอะค่ะ บางท่านนะคะ อาจจะกำลังบล็อกโอกาสการติดต่อสื่อสารกับคนรักได้ด้วยค่ะ หรือว่าความคิดการกระทำที่สวนทางกันนะคะ มีความแตกต่าง ทำให้ไม่สบายใจอะนะคะ แพลนหลายๆอย่างอะค่ะที่ จบลงแบบกระทันหันไม่ได้ทันตั้งตัวตั้งใจ แม่หมอมองว่าคุณค่อนข้างจะเป็นตัวเองสูงมาก คุณยึดหลักของการที่รักใครรักจริงชัดเจนแล้วก็มีความยุติธรรมด้วยข้อเสียก็คือเราอาจจะค่อนข้างเอาแต่ใจอะค่ะ เดาใจยาก แต่ถ้าคุณเป็นคุณผู้หญิงคุณก็จะเป็นคนที่ ดูแลเอาใจใส่คนรักเป็นอย่างดีเลยนะคะถ้าคุณเป็นคนผู้ชายคุณก็จะเป็นคนที่ยอมแล้วก็ให้เกียรติคนรักเช่นเดียวกันข้อเสียก็คือเนี่ยแหละค่ะการมีพลังอำนาจของความควบคุม แล้วก็พยายามเปลี่ยนแปลงความสัมพันธ์นี้ทำให้เกิดความแตกต่างที่ มีทั้งข้อดีแล้วก็อาจจะอึดอัดได้ในบางครั้งอะค่ะ ตัวตนของคนรักนะคะ Queen of Cup ค่ะ คนรักน่าจะเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะ ลึกๆเป็นคนที่อ่อนไหวง่ายขี้น้อยใจแล้วเก็บความรู้สึกเก่งค่ะ แต่เขาก็เป็นคนที่รักใครรักจริงแล้วก็รักครอบครัวด้วยนะคะ ข้อเสียก็คือมีอะไรแล้วไม่ค่อยจะพูดนะคะ หรือบางท่านอาจจะดิวอยู่กับพ่อม่ายแม่ม่ายอยู่ก็ได้นะคะคนที่เขายังมีภาระ ผูกพันผูกมัดตัวเขาอยู่อะค่ะ หรือนี่อาจจะมีความแตกต่างกันนะคะในด้านของสังคมหน้าที่การงานหน้าตาชื่อเสียงในครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยนะคะที่อาจจะเข้ามาเกี่ยวข้องในความสัมพันธ์นี้ด้วย บางท่านนะคะรักต่างวัยรักทางไกล หรือไม่มีเวลาให้กันนะคะ ต่างคนต่างคิดว่าทำในสิ่งที่มันถูกต้องแล้วอะค่ะ เหมาะสมและคู่ควร การเป็นทั้งผู้ให้และผู้รับอะค่ะ คุณกับคนรักมีความเหมือนกันตรงที่ เรามีความสุขรักใครรักจริงแล้วเราก็รักครอบครัวชอบที่จะเป็นผู้ให้อะนะคะ ข้อเสียก็คือเก็บความรู้สึก แสดงออกมาเหมือนคนที่ไม่แคร์อะไรอย่างเงี้ยค่ะมีเรื่องอะไรก็ไม่ อธิบายอะนะคะ คนรักยังคงพยายามเติมเต็มพยายามเอาใจใส่พยายามทำทุกอย่างแบบเรื่อยๆอะค่ะ แต่เขาบอกว่าไม่ว่าเขาจะพยายามทำดีแค่ไหนก็ตาม ก็ไม่สามารถที่จะทำให้คุณนะคะเปลี่ยนแปลง แล้วก็ทำเพื่อเขาเลย ก็ในปากเนี้ยแม่หมอมองว่า ทั้งคุณกับคนรักอะค่ะเราน่าจะมีเรื่องของอัตตาทิฏฐิตัวตน เรื่องของการแสดงออกที่อาจจะรู้สึกน้อยไปหรือว่าเรารู้สึกว่าเราทำดีแต่อีกฝ่ายหนึ่งอะทำไม่พอใจแต่อีกฝ่ายหนึ่งก็รู้สึกว่าเขาทำดีอยู่แล้วแต่ว่านั่นคือปัญหาของคุณอะไรประมาณนี้นะคะก็จะมีความขัดแย้งและย้อนแย้งกันแต่พอมีปัญหาขึ้นมาเราไม่ได้แสดงออกว่าเราแคร์เรารักแต่ว่าเราพยายามที่จะปกปิดความรู้สึกนั้นเอาไว้อะค่ะ ครึ่งเดือนหลังของเดือนตุลาคมแนวโน้มความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีเมถุนจะเป็นไงบ้าง ในปักนี้จะมีการให้เกียรติและยอมค่ะ จะมีการง้อจะมีการพูดคุยการเคลียร์สะสางปัญหาต่างๆที่กังวลใจค่ะ จะคลี่คลายนะคะ จะมีข่าวดีค่ะ มีเรื่องเซอร์ไพรส์ด้วยนะคะ เหนื่อยกายเหนื่อยใจในเรื่องไหนอะค่ะปักนี้ถูกเยียวยาทุกสิ่งเลย ปัญหาต่างๆจบอะค่ะ ทะเลาะกันกลับมาคืนดีกันนะคะบางท่านมีโอกาสถึงขั้นแต่งงานเลย กลับมาคืนดีมีข่าวดีในเรื่องอะไรที่เซอร์ไพรส์ในเรื่องของการเงินนะคะโชคลาภอะค่ะ ของขวัญที่มีมูลค่าด้วย คือเด่นทั้งความรักแล้วก็การเงินด้วยนะคะ มีปัญหาก็จะมี คนเข้ามา เป็นที่ปรึกษา สิ่งที่อธิษฐานไว้ก็จะเป็นความจริงด้วยอะค่ะเป็นเรื่องของการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งการเดินทางการได้รับโอกาสจากผู้หลักผู้ใหญ่ ข่าวดีทางไกล คือคำอธิษฐานที่คุณรอค่ะ จะประสบความสำเร็จ สมหวังนะคะ ถ้าสิ่งที่ขอนั้นเป็นสิ่งที่ดีและคู่ควรกับคุณค่ะ เพราะฉะนั้นคิดดีพูดดีทำดีนะคะเราจักรวาลสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะค่ะ กำลังช่วยเหลือคุณอยู่แล้วก็ทำให้เกิดปาฏิหาริย์เกิดขึ้นนั่นเองค่ะ ข้อความจากคนรักค่ะ เขารู้สึกผิดแล้ว เขารู้สึกแย่กับตัวเองมาก ตอนนี้เขารู้เขาเข้าใจแล้วค่ะ เขาเครียดเขานอนไม่หลับ คุณคือคนที่เขารักมากที่สุด แล้วก็ ให้โอกาสเขา เพราะฉะนั้นนะคะ คุณเป็นผู้ให้ที่ยิ่งใหญ่ ความเครียดทั้งหลายค่ะ ในปักนี้คือ มีคุณที่ เป็นพลังสำคัญให้กับตัวเขาอะค่ะ คุณคือครอบครัว คุณคือคนรัก คุณคือทุกอย่างในชีวิตของเขาค่ะ เหมือนเป็น ปาฏิหาริย์ที่มาพบมาเจอคุณอะ ทั้ง The Hierophant ก็คือพระสังฆราช และมาพร้อมกับ The Magician ที่เหมือนมีพลังวิเศษบางอย่างอะค่ะ และชอบมอบ พลังวิเศษนี้ให้กับคนอื่นด้วย นั่นแสดงว่าคุณเป็นคนที่ดีมากๆ แล้วก็มีพรสวรรค์บางอย่างแหละ ที่ทำให้คนเรารู้สึกว่า คุณยิ่งใหญ่มากๆอะค่ะ และสามารถที่จะเปลี่ยนแปลงจิตใจของเขาได้ เป็นผู้ให้ที่มอบโอกาสให้กับทุกคนนะคะ เพราะฉะนั้นก็ให้โอกาสเขาหน่อยนะคะ บทสรุปค่ะ ของความสัมพันธ์ของชาวราศีเมถุน ในปักนี้จะมีการคิดใหม่เริ่มใหม่หมดเลยอะค่ะ อะไรก็ตามที่เราไม่เข้าใจหรือมีความกังวลใจก่อนหน้านี้ จะมีการจบและเริ่มต้นใหม่ที่คุ้มค่ากับการรอคอย สายมูค่ะ ลูกรักสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค่ะ ถ้าคุณคิดดีพูดดีทำดีอธิษฐานขอในสิ่งที่ดีปาฏิหาริย์กำลังจะเกิดขึ้น ที่เด่นชัดที่แม่หมอเห็นนะมันเป็นเรื่องของโชคดีในเรื่องของการเงินการงานการเดินทางหรือข่าวดีทางไกล มันคือปาฏิหาริย์นะคะที่เหมือนคุ้มค่าเหนื่อยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ หรือการพยายาม ผ่านบททดสอบในช่วงเวลาที่ เรารักกันนะคะ ความสัมพันธ์น่ะมัน คือไม่ว่าจะรักกัน หรือผ่านเรื่องราวไหนๆก็ตามแม่หมอรู้สึกว่าสิ่งสำคัญมากที่สุดสำหรับคู่รักคู่ชีวิตเนี่ยมันก็คือการที่เวลาเราพบเจอกับอุปสรรคและปัญหาค่ะเราผ่านตรงนั้นมาได้ยังไงนะคะเพราะฉะนั้นปักนี้มันจะคุ้มค่าในตรงนั้นเลย เนี่ยมีโชคดีด้วยนะคะบางท่านอาจจะไปแบบอธิษฐานขอพรในเรื่องการขอหวยได้ด้วยนะคะแบบนี้ก็คือเหมือนกับ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้โชค ผู้ใหญ่ให้โชค หรือว่ามีปาฏิหาริย์บางอย่างอะค่ะได้รับอะไรมาแบบที่ไม่คาดคิดไม่คาดฝันนะคะ เป็นของมีมูลค่ามีเงินก้อนใหญ่ด้วยอะ อาจจะมีโชคจากเรื่องของที่ดินทางไกล ต่างประเทศได้เลยนะคะ หรือเกี่ยวกับอะไรสิ่งเก่าๆอะค่ะ ความสัมพันธ์แน่นอนมีการเริ่มต้นใหม่ค่ะ มีความแตกต่างนะคะ แต่ว่า มันเป็นโอกาสที่ เหมือนเมล็ดพันธุ์ที่มาจากต้นไม้ใหญ่ที่แข็งแกร่งอยู่แล้วค่ะ แล้ววันนี้พอเราได้เมล็ดพันธุ์แล้วเมล็ดพันธุ์ เม็ดเนี้ยก็จะงอกงามแล้วก็ใหญ่โตเหมือนต้นพันธุ์ของเขาด้วยอย่างเงี้ยค่ะ คือแม่หมอมองว่ารู้สึกอ่านไพ่แล้วตื่นเต้น เหมือนกับว่าชาวราศีเมถุนนะกำลังจะได้รับอะไรที่มันยิ่งใหญ่แบบนั้นนะคะ ที่ดีต่อใจอะนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วก็จักรวาลกำลังจะคัดสรรและก็เลือกสิ่งที่ดีสุดให้กับเจ้าชะตาค่ะ เพราะฉะนั้น ไม่ว่าจะ เกิดอะไรขึ้น ไม่ว่าคุณจะได้พบเจอกับเรื่องราวอะไรต่างๆนะคะ สุดท้ายบทสรุปของมันน่ะเพื่อให้เปลี่ยนแปลงแล้วดีขึ้นกว่าเดิมนั่นเองค่ะ เป็นกำลังใจให้กับชาวราศีเมถุนคนมีคู่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ คนโสดชาวราศีเมถุน ครึ่งเดือนหลังนะคะ ของเดือนตุลาคมแนวโน้มความรักความสัมพันธ์ของคุณจะเป็นไงบ้าง มาอัปเดตกันค่ะ พลังงานตัวตนหลักของชาวราศีเมถุนคนโสดนะคะ The Sun ค่ะ โดดเด่นมีพลังเฉิดฉายมาแต่ไกลเลยนะคะ คุณมีความเป็นเด็กในตัวเองสดใสร่าเริงค่ะ นี่แหละเสน่ห์ของคุณ บางท่านเป็นคนที่มีชื่อเสียงด้วยนะคะ และที่สำคัญนะคะ มีโอกาสที่จะพบเจอกับความรักที่เป็นรักแรกพบ แต่ว่า เจอปุบปับ แล้วก็รักเลยใช่เลยอย่างเงี้ยค่ะ มีโอกาสแต่งงานนะคะ อดีตที่ผ่านมาของความสัมพันธ์ค่ะ มีคนรักก็เหมือนไม่มีรู้สึกเหงาจังเลยนะคะหรือความรักอาจจะทำให้คุณรู้สึกเข็ดกลัวไปเลยค่ะ เจอแต่คนที่เขาไม่ชัดเจน หรืออาจจะเจอคนที่เข้ามาแล้วรู้สึกว่าไม่ชอบอะค่ะ กลายเป็นคนที่ เก็บตัวเก็บความรู้สึกแล้วก็ทำงานอย่างหนักเลย ทำงานเก่งแล้วก็เก็บเงินเก่งด้วยนะคะ เป็นคนที่มีเสน่ห์นะแต่ว่าแม่หมอมองว่า คุณ ไม่ชอบความสัมพันธ์ที่ ดีแต่ไม่ชัดเจนหรือว่าดีแต่ไม่ถูกใจอย่างเงี้ยค่ะก็คือคุณเป็นคนที่ค่อนข้างจะเลือกอะนะคะ ที่ผ่านมาเป็นคนมีเสน่ห์แต่ว่า ยังไม่เลือกใครอะค่ะ คนที่คิดว่าใช่ก็ไม่ได้ดีสักเท่าไหร่อะนะคะก็เลยทำให้คุณรู้สึกว่า ไม่แปลกค่ะ พลังงานของการเปลี่ยนแปลงเทพของการเปลี่ยนแปลงหมายถึงนักทดลองอะนะคะที่เปลี่ยนแปลงเพื่อให้เจอคนที่ใช่ ที่ดีที่สุดเหมาะสมและคู่ควรกับเรามากที่สุดอะค่ะอย่างเช่นการเดินทางการย้ายถิ่นฐานก็เช่นเดียวกันมันเป็นอะไรก็ตามที่เรากำลังเสาะแสวงหา สิ่งที่มันดีที่สุดใช่ที่สุดสำหรับตัวเองอะค่ะ ครึ่งเดือนหลังของเดือนตุลาคมค่ะคนโสดจะเป็นไงบ้างจะมีคนใหม่ๆเข้ามาไหม คนโสดเด่นในเรื่องของความรัก อยู่เฉยๆก็มีเสน่ห์มีคนพยายามเข้าหาค่ะ อยากชัดเจนด้วยนะคะ ตัวคุณเองอาจจะรู้สึกว่าคือไม่รู้สึกเลยไม่รู้สึกตัวเองเลยว่า คุณมีเสน่ห์คุณมีค่าคุณมีชื่อเสียง และคุณเป็นคนพิเศษของใครสักคนหนึ่งอะค่ะ คุณเป็นคนที่มีความสามารถเป็นคนที่เก่งด้วย เพราะฉะนั้นคนคนนี้ค่ะ เขามองว่า เขาอยากจะมาเป็นทั้งเพื่อน ทั้ง partner แล้วก็พัฒนาเป็นคู่รักคู่ชีวิตของคุณนะคะ ก็อยู่ดีๆมีคนเข้ามาแบบ เปิดเผยตัวเอง เข้ามาแบบเซอร์ไพรส์ เข้ามาแล้วแบบคือขอโอกาสอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มาดูกันค่ะว่าคนที่จะเข้ามาเป็นใครนะคะ มีโอกาสพบเจอจากการเดินทางไกล การเรียกไปอะค่ะแม่หมอไม่ทราบว่าคุณกำลัง พยายามรอในเรื่องไหนอะนะคะเหมือนการเรียกตัวเราไปอะค่ะในเรื่องของผลงานหน้าที่การงานข่าวดีทางไกลการได้รับโอกาสบางอย่างหรือการไปร่วมงานบางอย่างอะค่ะซึ่งเป็นงานที่ดีนะคะหรือมีคนแนะนำมาให้แต่ทีเนี้ยมันภาพมันเหมือนกับว่าตัดมาที่เหมือนเราไม่นึกไม่ฝันนะคะไม่คาดคิดมาก่อนเงี้ย คนรักของคุณคนนี้เขาเป็นคนที่มีความแตกต่างกับคุณมากค่ะ เขามีความเป็นผู้นำมีความยิ่งใหญ่แต่อยู่กับคุณแล้วเขาเป็นคนที่ยอมและให้เกียรติคุณนะคะ เขาเป็นคนที่ไม่สมหวังในเรื่องของความรักค่ะ และไม่เคยคิดที่ว่าจะรักใครด้วย คล้ายๆคุณเลยรักใครรักจริงรักครอบครัวมีภาระมากด้วย ช่วงเวลาที่เขาปล่อยวางในเรื่องของความรักมันทำให้เขาขยัน แล้วก็มีเงินเยอะอะค่ะ ตอนนี้เขาคงอยากจะแบบหาคนมาช่วยใช้เงินแล้วแหละ คนโสดค่ะมีโอกาสเป็นชาวต่างชาติรักทางไกล การสนับสนุนบางอย่างนะคะการเปลี่ยนแปลงบางอย่างหรือว่าการแบบอธิษฐานบางอย่างหรือว่ามีคนแนะนำให้อย่างเงี้ยค่ะมันเป็นเรื่องที่ไม่คาดคิดไม่คาดฝันนะแม่หมอมองว่าแต่มันเป็นฝันจริงและเป็นฝันที่ยิ่งใหญ่ด้วยค่ะก็ น่าจะเป็นข่าวดีสำหรับคนโสดหลายๆเรื่องเลยนะคะ บทสรุปของความสัมพันธ์ค่ะ คนโสดค่ะปากนี้นะคะกินดีอยู่ดีมีออร่าน้ำหนักขึ้นค่ะ ก็ต้องระมัดระวังในเรื่องของการกินเป็นพิเศษเลยนะคะ คิดแล้วทำค่ะ สวรรค์เปิดทางให้คุณแล้วนะคะ แต่ให้ระมัดระวังความรักแบบฉาบฉวยด้วยนะเพราะว่าไพ่ของ The Empress ยังหมายถึงคุณพ่อคุณแม่มือใหม่ได้ด้วยค่ะ ก็มีโอกาสที่จะ แต่งงานสมหวังมีโอกาสอะไรที่มันพังอะค่ะจบ มันก็จะมีการเริ่มต้นใหม่ค่ะ คุณกำลังจะมีข่าวดีมีเรื่องเซอร์ไพรส์เกิดขึ้นนะคะ หลายๆอย่างกำลังจะชัดเจนจะถูกเยียวยาค่ะ จะมีการเปลี่ยนแปลงต่างจากเดิมมาก ก่อนหน้านี้ อดีตของคุณอาจจะค่อนข้างวุ่นวาย10ดาบอะค่ะ10ดาบหมายถึงการถูกแทงข้างหลังการทรยศการผิดหวังระดับ10นะคะ ทีนี้พอมันกลับหัวแม่หมอมองว่ามันมีการเริ่มต้นสวรรค์เปิดทาง เหมือนกับเรา หมดเคราะห์ในตรงนั้นแล้วนะคะกลายเป็น10เหรียญ ข่าวดีในเรื่องของเงินเรื่องของความสุข ระดับ10เลยอะค่ะ อะไรก็ตามจะมีการที่มันจบลงไปแล้วอะมันจะมีการแก้ไขแล้วก็เริ่มต้นใหม่แม่หมอเรียกว่าพลังงานเหล่านี้เป็นปาฏิหาริย์นะคะ ปาฏิหาริย์ แห่งสวรรค์แห่งจักรวาลแห่งศักดิ์สิทธิ์แห่งเขาเรียกว่า ทำดีคิดดีพูดดี อธิษฐานขอในสิ่งดีๆแล้วก็คุณเดินทางมาแต่ในแนวทางที่ดีๆทำให้คุณได้พบกับสิ่งที่ดีและคู่ควรกับคุณแล้วนั่นเองค่ะก็ขอเป็นกำลังใจให้กับคนโสดชาวราศีเมถุนด้วยนะคะ ฝากติดตามด้วยค่ะจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปค่ะ